สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาดูปากกาเจล Uni รุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล Signo ที่เขาได้ทำการอัปเกรดคุณภาพต่างๆ มาให้ดียิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้นะก็คือ Uniball Signo RT1 นั่นเองครับ ถ้านับคร่าวๆเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ 6 นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Uniball Signo เลยก็คือน้ำหมึกสูตรพิเศษที่ชื่อว่า Uni Super Ink ที่มีคุณสมบัติทำให้เส้นที่ออกมาเนี่ยมีความคมชัดหมึกไม่เยิ้มสามารถกันน้ำกันสารเคมีและทนต่อแสงแดดอีกด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ารุ่น RT1 เนี่ยมีอะไรอัปเกรดมาบ้าง อย่างแรกเลยคือนวัตกรรมหัวแบบ Edgeless Tip ที่มีการลบขอบในส่วนหัวให้มีความโค้งมนทำให้สัมผัสในการเขียนเนี่ยเขียนได้ลื่นกว่าปากกาเจลทั่วๆไป แม้แต่ในขนาดหัวที่เล็กถึง 0.38 เนี่ยก็เขียนได้ลื่นนะครับ แถมขนาดหัวที่เล็กเนี่ยก็ยังเหมาะกับการเขียนในช่องแคบๆอีกด้วย แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของนวัตกรรมนี้เนี่ยคือมันช่วยป้องกันการเยิ้มของหมึกได้ดีกว่าเดิม อย่างที่สองก็คือน้ำหมึก Pigment Ink แบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับ น้ำหมึกตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำหมึกที่มีสีที่เข้มคมชัดขึ้น และมีสัมผัสที่ลื่นกว่าเดิม รวมถึงยังคงคุณสมบัติในการกันน้ำเอาไว้เหมือนเดิมด้วยนะครับ และถ้าใช้จนหมึกหมดเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหมึกได้ไม่ต้องทิ้งตัวด้าม หมึกของรุ่นนี้เนี่ยก็คือ UMR มีให้เลือกทั้งขนาด 0.38 และ 0.5 ทั้ง 4 สีเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายการออกแบบแบบ One Motion Design ดีไซน์ตัวด้ามมาแบบไร้รอยต่อ อันนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับคุโรโทกะ KS ช่วยให้มีพื้นที่ในการจับที่กว้างขึ้นจับสบายมือ และตัวด้ามเนี่ยมีความเรียบๆไม่รบกวนสมาธิเวลาเขียนอีกด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ใส่มาเป็นยางกันลื่น เส้นผ่าศูนย์กลางของที่จับเนี่ยก็มีขนาดกลางๆ จับได้พอดีมือ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปากกาเจลที่ทำมาปิดจุดอ่อนแล้วก็เสริมจุดแข็งของปากกาเจลได้ดีมากๆนะครับ นอกจากสีสีหลักที่ผมเขียนให้ดูในคลิปแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีสีอื่นให้เลือกอีก6สี เหมาะกับคนที่ชอบจดหลายๆสีเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบสีด้ามสวยๆเนี่ยเขาก็ยังมีสีพาสเทลให้เลือกถึง 7 สี สีเนี่ยมีความละมุนสวยมากๆ ก็ถ้าใครสนใจปากกาเจล Uniball Signo RT1 เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ